ไมค์ ภัทรเดชคลั่งรักมาก เปย์ปุ๊กลุกจัดวันเกิด สาม รอบ เห็นที่ต้องมอบ status คลั่งรักให้อย่างเป็นทางการซะแล้วสำหรับไมค์ ภัทรเดชสงวนความดี พระเอกซุปตาขวัญใจแฟนละคร ถึงโมเมนต์ความหวานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบสาม ปี ของนางเอกสาวคนพิเศษ ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล ซึ่งของขวัญในปีนี้ที่หนุ่มไมค์มอบให้กับฝ่ายหญิงก็คือ การอาสาเป็นเจ้ามือรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ให้กับทุกๆงานเลี้ยงฉลอง ให้ของขวัญอะไรเขา ของขวัญวันเกิดไม่ได้ให้อะไรเลยครับ เพราะคิดไม่ออก ก็เลยเป็นเจ้ามือแทน กินเท่าไหร่ กินได้ กินให้เยอะที่สุดในชีวิตเลย กินเท่าไหร่ก็กินเลย คือวันนั้นเราจ่ายหมดเลย ครับผม ทุกงานครับ จะเป็นเลี้ยงวันเกิดกี่รอบก็จ่ายให้หมดเลยครับ เรื่องกินต้องให้ดีที่สุดครับ เราเลี้ยงไปกี่รอบ เราเลี้ยงไปแล้วสามรอบ ก็เลยบอกทำไมไม่เอามารวมกันเลยทีเดียว มีความสุขครับ ปีนี้เรามีอวยพรอะไรพิเศษไหม พิเศษก็ไม่มี ก็เหมือนทุกปี คือชีวิตเราเราก็ให้เขา เรามีกันอยู่ นอกจากนั้นเราขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย แล้วก็ตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เอาแค่นี้ก่อน ขอให้ครอบครัวรักกัน แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ความรักเรามีความกลมเกลียวกัน หรือหวานมากขึ้นไหม มันรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวครับ มันสบายๆ ผมชอบพูดคำนี้จนเขารำคาญ จริงๆมันก็สบายๆนะครับ รักกันก็รักกันแบบนี้ ก็อยู่กันไปเรื่อยๆ